ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศจิตรักษ์เรื่องบุญธรรมกรรมแต่งตอนที่สาม ท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาที หรือเจ้าคุณพิพิธเจ้าคณะเขตดุสิตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ท่านได้ลิขิตเป็นบทกวี ไว้ความว่า บางคนชาตินี้มีคดีเยอะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลง เพราะชาติก่อนนั้นมันชอบยุยง นินทาส่งส่งไม่ตรงความจริง มาชาตินี้หนาต้องถูกหาความ ชื่อเสียงเลวทรามไม่งามสักสิ่ง ถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆ ไม่รอประวิงนอนกลิ้งในกรง บางคนเกิดมาสง่าชื่นบาน มียศศักดิ์อักฐานบริวารรับส่ง จัดงานทุกที่มีคนจำนง แจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทา คนมีบริวารให้การเสริมส่ง ชาติก่อนเขาสงเคราะห์คนสัตว์หนา ทำบุญทุกทีอุทิศผีเทวดา เขามีเมตตามาแต่ปางบัน บางคนเกิดมาปัญญาล้ำเลิศ ความคิดบรรเจิดเลิศค่ามหันต์ เรื่องยากใดๆแก้ได้เร็วพลัน ชาติก่อนเขานั้นฟังเทศนา ชอบฟังคำสอนองค์พระสัมพุทธ จิตจึงพิสุทธิ์จากบ่วงตัณหา เกิดมาชาตินี้จึงมีปัญญาเรียนรู้วิชาเสริมบารมี นี่ก็เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งนะครับ อะไรที่เราด้อยในสิ่งที่กล่าวมานี้ก็จงแก้กรรมเสีย อะไรที่เราดีเราก็พัฒนากรรมดีให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป